สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับ Anews Time นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตมาแจ้งข่าวเตือนให้กับท่านผู้ชมที่เตรียมจะ ลงทะเบียนในโครงการเราชนะนะครับ ผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com โครงการเราชนะมีเว็บไซต์เดียวนะครับ ก็คือ www.raochana.com เท่านั้น และจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่มของทุกวันนะครับ เริ่มวันนี้ 29 มกราคมไปจนถึง 12 กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นไม่มีแอปพลิเคชัน ไม่มีเว็บไซต์อื่นต้องดูให้ดีนะครับ ลิงก์ที่ถูกส่งต่อๆกัน อันนั้นให้ท่านระมัดระวังนะครับ ทางที่ดีให้ท่านเข้า โปรแกรม Google นะครับ หรือเข้า Firefox นะครับ เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ www.raochana.com ไม่ฉะนั้นแล้วท่านอาจจะโดนหลอกแล้วก็ลงทะเบียนผิดที่ผิดเวลานะครับ ฝากเตือนเอาไว้ด้วย มาคลิปนี้แจ้งข่าวสั้นๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ